บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้เราพบกันประจำวันพุธที่ 28 เดือนธันวาคม ปีคศ 2016 นะครับในหัวข้อคล้องอยู่ในความรัก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 31 ถึง 39 นะครับ พระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 31 ถึง 39 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไร ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเรา พระองค์ผู้ไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เรา ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ ใครจะฟ้องคนเหล่านั้นที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงโปรดให้พ้นโทษแล้วใครเล่าจะเป็นผู้ปรับโทษอีก พระเยซูคริสต์นั่นหรือ ผู้ทรงสิ้นพระชนม์แล้ว และยิ่งกว่านั้นอีกได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายทรงสถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและทรงอธิษฐานขอเพื่อเราทั้งหลายด้วย แล้วใครจะให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระคริสต์ได้เล่า จะเป็นความทุกข์ หรือความยากลำบาก หรือการเคี่ยวเข็ญ หรือการกันดารอาหารหรือการเปลือยกายหรือการถูกโพยภัยหรือการถูกคมดาบหรือตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเพราะเห็นแก่พระองค์ข้าพระองค์จึงถูกประหารวันยังค่ำและนับว่าเป็นแกะสำหรับจะเอาไปฆ่า แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ได้ทรงรักเราทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้ หรือสิ่งซึ่งจะมีในภายหน้าหรือฤทธิเดชทั้งหลายหรือซึ่งสูงหรือซึ่งลึก หรือสิ่งใดๆอื่นที่ได้ทรงสร้างแล้วนั้นจะไม่สามารถกระทำให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระเจ้าซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 31 ถึง 39 ศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อคล้องอยู่ในความรัก คุณผู้ฟังครับในเดือนมิถุนายนปีค.ศ. 2015 นะครับเทศบาลนครปารีสนะครับรื้อถอนแม่กุญแจน้ำหนัก 45 ตันออกจากสะพานคนข้ามปงเดซา นะครับคู่รักจำนวนมากแสดงความรักโดยการสลักชื่อย่อลงบนแม่กุญแจ ล็อกไว้กับราวสะพาน และขว้างลูกกุญแจ ลงแม่น้ำแซน นะครับเมื่อมีคนทำตามเป็นพันๆสะพานก็ไม่อาจรับน้ำหนักความรักที่มากมายได้อีก ในที่สุดนะครับเทศบาลจึงรื้อถอนกุญแจแห่งความรักทั้งหมด ออกนะครับเพราะกลัวสะพานจะพัง คุณผู้ฟังครับ กุญแจเหล่านั้นนะครับถูกคล้องไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ ของรักนิรันดร์ แต่ความรักของมนุษย์ไม่ยั่งยืน นะครับเพื่อนสนิทที่สุดอาจทำร้ายจิตใจกันและไม่มีวันคืนดีได้ครอบครัวอาจทะเลาะแล้วก็ไม่ยอมให้อภัยกันสามีภรรยาอาจเหินห่างเสียจนจำไม่ได้ว่าทำไมครั้งหนึ่งเคยตัดสินใจแต่งงานกัน ความรักของมนุษย์ไม่แน่นอน คุณผู้ฟังครับแต่ก็ยังมีความรักที่มั่นคงและก็ยั่งยืนคือความรักของพระเจ้า จากพระธรรมสดุดีบทที่106ข้อที่1นะครับได้กล่าวไว้ว่า จงโมทนาขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ นะครับพระสัญญาเรื่องความรักที่ไม่มีวันสูญสิ้นอยู่ในพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่ม และหลักฐานสำคัญที่สุดของความรักนี้คือการสิ้นพระชนม์ของพระบุตรเพื่อผู้ที่วางใจในพระองค์จะได้มีชีวิตนิรันดร์นะครับและไม่มีสิ่งใดจะแยกเราออกจากความรักของพระองค์ได้ คุณผู้ฟังครับ ผู้เชื่อทุกคนถูกคล้องไว้ในความรักของพระเจ้าตลอดกาล ถ้าหากว่าความหมายของคำว่าความรักจบลงแค่เพียงคำพูดความรักที่ว่าก็เป็นแค่เพียงเงาที่ไม่อาจสัมผัสไม่มีคุณค่าหรือความหมายอะไร เมื่อพระเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงรักมนุษย์ พระองค์ก็ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อมาช่วยคนทุกคนที่อยู่ในความสิ้นหวัง ได้มีความหวังใจและรับชีวิตใหม่ นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ได้ทรงสำแดงออกมาเป็นการกระทำและได้ส่งต่อความรักมายังมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ผ่านทางพระเยซูคริสต์โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนอกจากต้องการให้เราได้ส่งต่อความรักนี้ด้วยการทำดีต่อคนทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูก็ตามเหมือนที่พระเจ้าทรงรักเราและได้ส่งต่อความรักด้วยการประทานพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนกางเขน ภารกิจมานาประจำวันขอร่วมสนับสนุนส่งเสริมและเชิญชวนให้คุณได้ส่งต่อความรักของพระเจ้าด้วยการทำดีกับทุกคนทั้งที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสเพื่อสามารถช่วยคนเหล่านั้นได้รับความรอดและรับชีวิตนิรันดร์และถ้าคุณมีเรื่องราวการทำดีกับใครที่แสนประทับใจจนสามารถนำคนเหล่านั้นเปิดใจและรับชีวิตใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า รีบส่งเรื่องราวมายังทีมงานของเราทันทีได้ที่ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243โทรศัพท์ 02 718 5166-7 ถ้าหากเรื่องราวการทำดีของใครประทับใจทางทีมงานของเรารับทันทีเสื้อยืดจากภารกิจมานาประจำวันมาร่วมกันส่งต่อความรักด้วยการทำดีต่อคนทุกคนเพราะสิ่งดีๆที่เราได้ทำจะช่วยนำคนเหล่านั้นมารับความรอดและชีวิตนิรันดร์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถส่งคำถาม ติดต่อสอบถามอย่างทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวัน เพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน และก็รวมไปถึงนะครับสำหรับรายการที่รับฟังในขณะนี้นะครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจต้องการอยากจะนำไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุ นะครับหรือจะนำไปเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆหรือนอกเหนือจากนี้นะครับจะก่อให้เกิดประโยชน์เท่าที่คุณสามารถจะนำไปใช้เกิดประโยชน์ได้ ก็สามารถติดต่อขอรับติดต่อมายังทีมงานของเราได้แจ้งความประสงค์กันเข้ามาที่สำคัญนะครับทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าว ไว้ว่าการสิ้นพระชนและการเป็นขึ้นจากตายของพระคริสต์คือเครื่องวัดความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เพราะความรักจึงยอมเสียสละ เสด็จลงมาจากฟ้าสู่ดิน ทนทุกข์ลำบากยากแค้นชีวิน ยอมแม้ต้องสิ้นดับดิ้นดวงแด เพราะความรักจึงยอมให้อภัย ผิดบาปแค่ไหนอภัยทุกคน ช่วยคนพ้นบาปพ้นความมืดมน ช่วยชีวิตคนพ้นความทุกข์ใจ ผู้รักจึงยอมทุ่มเท ไม่หันเหอยู่ในแผนการ ทนทุกข์ทรมานโทษประหารพระองค์ทรงยอม ทุ่มเททั้งชีวิต องค์พระคริสต์หัวใจถ่อม ยอมสิ้นพระชนม์ที่บนกางเขน เพราะความรักจึงยอมทำทุกอย่าง หัวใจทุกข์ทรมาน นำทางช่วยชีวิตมีความหวัง เพราะความรักจึงไม่ยอมเหินห่าง หัวใจไม่เคยจืดจาง เนิ่นนานรักยังมั่นคง นิรันดร์ เพราะความรักจึงยอมสิ้นทุกอย่าง พระเยซูกางแขนบนกางเขน ช่วยคนทุกคนพ้นกรรมบาปเวร พระองค์ทรงเป็นผู้ไถ่บาปคน เพราะรักจึงยอมทุ่มเท ไม่หันเหอยู่ในแผนการ ทนทุกข์ทรมานโทษประหารพระองค์ทรงยอม ทุ่มเททั้งชีวิต องค์พระคริสต์หัวใจถ่อม ยอมสิ้นพระชนม์ที่บนกางเขน เพราะความรักจึงยอมทำทุกอย่าง หัวใจทุกข์ทรมาน นำทางช่วยชีวิตมีความหวัง เพราะความรักจึงไม่ยอมเหินห่าง หัวใจไม่เคยจืดจางเนิ่นนาน รักยังมั่นคงนิรันดร์ เพราะความรักจึงยอมสิ้นทุกอย่าง พระเยซูกางแขนบนกางเขน ช่วยคนทุกคนพ้นกรรมบาปเวร พระองค์ทรงเป็นผู้ไถ่บาปคน ช่วยคนทุกคนพ้นกรรมบาปเวร พระองค์ทรงเป็นผู้ไถ่บาปคน พระเยซูยอมตายเพื่อทุกคน เพราะว่าพระองค์นั้นทรง รัก เรา